สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเดี๋ยวพวกผมสองคนนะครับ จะพามาเอา
ผึ้งมิ้มกันนะครับ
ตอนนี้เราเจอแล้วนะครับหนึ่งรังนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ นี่นะครับผึ้งมิ้มครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับ ขนาดใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวเรามาเอากันเลยครับ
อ่ะตรงนี้นะ
เดี๋ยวเราจะจุดธูปรมควันก่อนนะครับ
นี่นะครับรังมิ้มของเรา ดูท่าจะใหญ่มากเลยนะครับนี่ ตอนนี้พี่แชมป์ของเรากำลังปีนขึ้นไปนะครับ ดูท่าเหมือนจะเอายากมากเลยนะครับ จะเอาได้ไหมครับ
มีที่เหยียบ
ดูเหมือนว่าจะไม่มีที่เหยียบนะครับ อาจจะต้องมีความพยายามนิดหนึ่งครับ
รังที่เราพาไปเอาเมื่อกี้นะครับ ก็คือสรุปแล้วคือเอาไม่ได้ครับ
เอาไม่ได้ครับ
เนื่องจากต้นมันสูงครับ อีกทั้งแม่มันดุมาก
ดุมาก
โดนตอดไปสองแม่ครับ บวมเลยครับ สรุปภารกิจวันนี้นะครับก็คือ
เฟ
เฟลครับ
ครับ